พอล บัตเลอร์เชื่อว่าการที่นาโอยะ อิโนอุเอะเก่งขึ้น ย่อมทำให้เขาเองมีชื่อเสียงมากขึ้น โดยล่าสุดนั้นพอล บัตเลอร์ อดีตแชมป์ในรุ่นแบนตัมเวทได้ออกมาเปิดเผยว่าการที่ทางนาโอยะ อิโนอุเอะกลายเป็นแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวถึง 2 พิกัดรุ่น ที่เขาเองบัตเลอร์เคยแพ้น็อกในยกที่ 11 ต่อทางนาโอยะในการชิงแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวในรุ่นแบนตัมเวทเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปี 2022 ว่าผมเชื่อว่าธรรมชาติของชัยชนะของทางนาโอยะ อิโนอุเอะที่มีเหนือสตีเวนฟูตันหรือคนอื่นๆทำให้ชื่อเสียงของผมที่เคยชกกับเขาดีขึ้นด้วย วิธีที่เขานาโอยะชกคือการกระทุ้งไปที่ลำตัวเพื่อให้มีช่องว่างและเขาก็สามารถขึ้นไปโจมตีที่ศีรษะ เขาใช้หมัดขวาโจมตีที่ด้านบนของคู่ชก ผมถือว่าเป็นการชกที่ชาญฉลาดมาก พอล บัตเลอร์กล่าวสำหรับพอล บัตเลอร์เขาจะขึ้นชกอีกครั้งกับทางนอร์เบลโต จิมิเนสเพื่อชิงแชมป์ IBO ในรุ่นแบนตัมเวทในวันที่ 11 พฤษภาคมที่ประเทศอังกฤษสำหรับสถิติการชกของพอล บัตเลอร์เขาชนะ 36 ครั้งชนะน็อก 17 ครั้งเขาแพ้ 3 ครั้งเป็นการแพ้น็อกถึง 2 ครั้งไฟล่าสุดเขาชนะน็อกในยกที่ 2 โนบิลอาเมดเมื่อเดือนธันวาคมปี 2023 นั่นเอง